สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทางด้านคุณอัจฉริยะ ได้ออกมาพูดถึง คดีของน้องชมพู่ และได้ออกมาพูดถึงตัวคนร้าย เล่นเอาจนขนลุกกันเลยทีเดียว โดยคุณอัจฉริยะได้ออกมาพูดอย่างมั่นใจแล้วว่า และเป็นไปตามที่พวกเราได้คิดไว้ ว่าคนร้ายนั้นคือใคร ถึงตอนอวสานกันสักที เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์แจ้งยอดสุข ได้มีการแจ้งกับพี่น้องประชาชนว่า จะมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชน และคนไทยทั้งประเทศ ที่ได้รอคอยมากันถึงหนึ่งปี คุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคดีของน้องชมพู่ ถึงแม้ว่ามันจะช้า แต่ก็ชัวร์ ทำให้คนร้ายดิ้นไม่หลุด ถึงจะจับเร็วแต่ก็ไม่ชัวร์ และคนร้ายหลุดมันต่างกัน สิ่งที่จะพูดไม่ต้องบอกว่าใครเป็นคนร้าย โดยคนร้ายคนนี้ เราก็ดูกันทุกวัน ดูทุกคน นั่นก็รู้กันแล้วว่า เป็นใคร ซึ่งเป็นคนที่เราพูดถึงมาโดยตลอด ทั้งแม่น้องชมพู่ คุณอัจฉริยะ ก็ยังได้มีการบอกอยู่ ที่ว่าคนร้ายนั้นเป็นใคร และก็ถึงเวลาที่บุคคลคนหนึ่ง ที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ และก็ถึงเวลาแล้วที่จะหมดบุญวาสนา ต้องได้รับกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ อย่างทุกข์ทน หนักหนาแสนสาหัส เหมือนกับคนที่ทำผิด แล้วก็ลอยนวลมาโดยตลอด ในระยะเวลาหนึ่งปี ใช้ความที่เป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยม เป็นคนที่พูดเก่ง และที่สำคัญก็คือ คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ฉลาด มีการใช้เทคนิคต่างๆนานา ในการสร้างภาพ เพื่อให้ตัวเองนั้นดูดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คนที่คิดว่า ตัวเองนั้นฉลาด นั่นก็คือคนโง่ เพราะมีการคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ตัวเองนั้นฉลาด หนึ่งปีที่รอคอยมาตลอดเวลา ในระยะเวลาหนึ่งปีที่พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศรอคอยกันว่า คนร้ายนั้นคือใคร ผมเชื่อว่าเดือนมิถุนายนนี้มีคำตอบ และก็ไม่ผิดตามที่ผมพูด ถึงเวลาที่จะรับกรรมแล้ว กรรมที่คุณจะได้รับ ก็คือแสนสาหัส ไหนจะต้องหาค่าทนายความ ไหนจะต้องรับผิดชอบ ในการละเมิด และก็ไหนก็จะรับผิด ในทางอาญา หมดสิ้นบุญวาสนาสักที ถึงเวลาที่จะต้องรับกรรม กรรมนี้เป็นกรรมที่สุดแสนสาหัสมาก แสนสาหัสทั้งครอบครัว แสนสาหัส ที่ทนทุกข์ทรมานทุกวัน ทุกวินาที ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาจับวันไหน ศาลจะออกหมายจับวันไหน นี่ก็คือความทุกข์ทรมาน ในการถูกไล่ล่าจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ตัวเองได้กระทำความผิด มาตลอดในระยะเวลาหนึ่งปี ที่ผ่านมา บุญวาสนาของคนเรา มันมีขีดจำกัด และก็เชื่ออยู่ตลอดเวลาว่า คนทำดีต้องได้ดี คนทำชั่วก็ต้องได้รับความชั่ว ไม่มีทางที่คนทำชั่วจะได้ดีเสมอไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตวันข้างหน้า เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้แล้วว่า คนที่ทำให้เด็ก สามขวบได้เสียชีวิต อย่างทรมานแสนสาหัส คนคนนั้นจะได้รับกรรมแสนสาหัส เช่นเดียวกันกับเด็ก และก็แสนสาหัสจนกระทั่งว่า สิ้นเนื้อประดาตัว หมดสิ้นบุญวาสนาสักทีสำหรับบุคคลคนนี้ คุณอัจฉริยะยังได้มีการพูดประโยคสุดท้าย ที่ถูกใจยิ่งนักกับคำที่ว่า ไอ้เนรคุณ เอาเป็นว่า เราไปรับฟัง ช่วงคุณอัจฉริยะได้พูดถึงกันนะคะ ไอ้เนรคุณคนนี้ คนร้ายคนนี้ ที่เรารอคอยกันทั้งประเทศ ไปรับฟังกันเลยนะคะ ขอขอบคุณ คลิปจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้คดีชมพู่นะครับ ก็ถึงการอวสานสักทีนะครับ เดือนมิถุนาสองห้าหกสี่ ท่านผบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ได้ เปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า จะมีคำตอบ นะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่รอคอยมาตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา สิ่งที่เกิดขึ้นคดีน้องชมพู่ นะครับถึงจะช้าแต่ชัวร์ ทำให้คนร้ายเนี่ยนะครับ ดิ้นไม่หลุด กับเร็ว นะครับไม่ชัวร์และคนร้ายหลุด มันต่างกัน ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร ว่าคือคนร้ายรายนี้ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมพูดมาโดยตลอดว่าเป็นใคร แม่น้องชมพู่ผมก็ไปบอก ที่กกอกว่า คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่เป็นใคร นะครับ ถึงเวลาที่ คนคนหนึ่งเคยเป็นซุปตา จะต้อง หมดบุญวาสนา ต้องรับกรรมที่ตัวเองก่อ อย่างทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส เหมือนคนที่ ทำผิด และลอยนวลมาตลอดเวลาหนึ่งปี ใช้ความเป็น คนที่เล่ห์เหลี่ยม คนที่พูดเก่ง แล้วก็ที่สำคัญคือ คิดว่าตัวเองฉลาด ทำการ ใช้เทคนิคต่างๆนานา ในการสร้างภาพ ให้ตัวเองดูดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คนที่คิดว่าตัวเองฉลาด นั่นก็คือคนโง่ เพราะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองฉลาด หนึ่งปีที่รอคอยมาตลอดเวลาหนึ่งปีเนี่ยที่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศรอว่าใครคือคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ ผมเชื่อว่า มิถุนามีคำตอบ แล้วก็ไม่ผิดไปจากที่ผมพูด ถึงเวลาต้องรับกรรมแล้ว กรรมที่คุณต้องรับเนี่ยมันจะแสนสาหัส ไหนจะต้องหาค่าทนายความ ไหนจะต้องรับผิดทางละเมิด ไหนจะต้องรับผิดทางคดีอาญา หมดสิ้นบุญวาสนาสักที ถึงเวลาที่ต้องรับกรรม กรรมเนี่ยเป็นกรรมที่แสนสาหัสมาก แสนสาหัสทั้งครอบครัว แสนสาหัสที่ต้องทนทุกข์ทรมานทุกวินาทีทุกวันทุกเวลาว่า จะมีตำรวจมาจับวันไหน ศาลจะออกหมายจับวันไหน นี่คือสิ่งที่คนร้ายเนี่ย ต้องทนทุกข์ทรมานในการถูก ไล่ล่า จากเจ้าที่ของรัฐ ที่ตัวเองกระทำความผิดมาตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา บุญวาสนาคนเรามันมีจำกัด ผมเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าคนทำดีย่อมได้ดี คนทำชั่วต้องได้ชั่ว ไม่มีทางที่คนทำชั่วจะได้ดีเสมอไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตข้างหน้านี้ เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า คนที่ทำให้เด็กสามขวบต้องเสียชีวิต อย่างทรมานแสนสาหัส คนคนนั้น จะต้องรับกรรมแสนสาหัสเช่นเดียวกันกับเด็กคนนี้ แล้วก็จะแสนสาหัสจนกระทั่งว่าสิ้นเนื้อประดาตัว หมดสิ้นบุญวาสนาสักที นะครับ สำหรับ คนคนนี้ ไอ้เนรคุณ